เปรี้ยวสวัสดีทุกคนนะคะ ที่เขามาติดตามเราชมช่องเปรี้ยวสวีเดน วันนี้เปรี้ยวจะออกไปเก็บผลไม้นะคะ เวลา สิบเอ็ดโมงยี่สิบนาทีนะคะ ทุกคนจะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะไปเก็บผลไม้ทุกคนเห็นบ่ดกคักดกแน่บ้านเปรี้ยว มันกองอยู่น้ำพื้นแน่พุ่นนะโอ้เสียดายเบิ่งค่ะทุกคนพ่อใหญ่เปรี้ยวแล้ว ตัดหญ้าเนาะ บ่ได้เว้าเป็นเอ็นไข่เด้อค่ะ <laughs> เบิ่งแล้วก็ย่ำไปทั่วแล้ว เราเป็นคนแบบนี้แหละค่ะแฟนเปรี้ยวนี่ทุกคนอันนี้นะคะ โอ้ยเบิ่งแฟนเปรี้ยวมัน เรามาตัดหญ้าทุกคน ผลไม้กองอยู่นำพื้นแล้วกัน แฟนเราเราบ่เห็นไหมคะทุกคนเห็นบ่ เสียดายโอ้ย เบิ่งนะเละหมดแล้วเปรี้ยวกับขาตะป่วย บ่มีแฮง เนี่ยค่ะโอ้ยคนน่ะทุกคนเบิ่ง ปลูกง่ายง่ายถ้าเขาดำแล้วก็อั่นถ้าเขาโดนแดดนะแม่ค่ะเขาสิสุกดำแบบอย่างงามๆแล้วก็ออกหวานๆนะคะแต่ถ้าเขาสุกบ่เต็มที่เขาสิออกรสชาติเปรี้ยวๆนะคะ พู้นน่ะ ปลอดสารนะคะปลูกเอง เพื่อสิย้ายต้นเขาอยู่ค่ะปีหน้า มันอยู่มันอยู่ในหลุมเดียวกันค่ะโพดป๊าดทุกคนพู้นน่ะย้อยยำยางเต็มพื้นอยู่ คิดฮอดสวนไปเที่ยวก็คิดฮอดบ้านเจ้าของค่ะ ไปเที่ยวสเปนก็ม่วนอยู่ได้ไปกินได้ไปเที่ยวได้ไปเห็นบรรยากาศนะคะ แต่ก็คิดฮอดบ้าน <laughs> เปรียวเป็นคนติดบ้านน่ะแหมค่ะอยู่บ้านเรามันสบายใจเนาะ เรามีทุกอย่างอยากกินหยังเราก็ได้กิน ไปเที่ยวไปนอนที่ต่างถิ่นต่าง ฐานมันก็บ่คืออยู่บ้านเจ้าของนะคะ มันก็ม่วนไปอีกแบบแต่ว่ามันก็คิดฮอดบ้านคือว่าล่ะ อืม ต้องค่อยๆเก็บนะแม่ค่ะยามมันแตก <laughs> น้ำพื้นกับพองนั่นโอ้ยพุ่นน่ะทุกคนน้ำพื้นย่อยยำยางดำคลึกขี้ลึอยู่พุ่นน่ะ ย่อยร่วงไปหมดเบิ่งเด้อปีหน้ามันสิเกิดมาน้ำพื้นนี่ล่ะ บ้านเปียวบ่มีหมามีแมวน่ะแม่ค่ะ เปียวสิไปล้างน้ำหน่อยนึงแล้วก็ เอามาเฮ็ดผลไม้ปั่นกินค่ะ แฟนเปียวเลาตัดหญ้าแล้วก็ ไถเครื่องตัดหญ้าไปทั่วน่ะแม่ค่ะถ้าเปียวบ่บอกเลาว่าต้องเอาไม้มาค้ำเด้ออิหยังเนี่ยเลาบ่รู้ดอกแฟนเปียว <laughs> เลาก็เฮ็ดไปตามกระเยิมเลา โอ้ย ลางเที่ยต้นไม้เปรี้ยวอั่นดอกไม้เปรี้ยวเลาตัดไปทั่วเด้อค่ะทุกคน <laughs> พ่อใหญ่ว่าเลาหลายเลาก็สิเครียดหั้นแหมค่ะ ต้องบอกเลาทุกอย่างเลยค่ะทุกคนคนเรามันบ่ได้เก่งทุกอย่าง เลาตาบ่เห็นหุ่งน่ะแหมค่ะทุกคน <coughs> โอ้ยพู้นน่ะโอ้ยเต็มไปหมด ข้างในอีกพู้นน่ะเป็นพุ่มอยู่ อ่อนซ้อนคัก หน่วยกำลังพอกินเลยค่ะมื้อนี้เขาว่าแดดสิออกแฮงเด้อค่ะทุกคน แดดจะแรงมากวันนี้ว่าซั่น เอาไปซ้ำนี่ไปปั่นก่อนค่ะ เดี๋ยวจังว่ากันใหม่ เดี๋ยวสิขุดออกจากหม้องนี้อยู่ค่ะ เพราะว่าแดดมันเข้าบ่ถึงนะ เดี๋ยวจะไปปั่นนะคะ เวลาเป็นไข้หวัดเนี่ยกินวิตามินได้หลายเขาว่าวิตามินซีได้หลายมันจะให้สุขภาพเราดีนะแม่ค่ะ ไปกินแต่น้ำบักนาวแล้วก็ผลไม้แฟนซื้อมาให้ คักแน่อยู่ช่วงนี้ เปรี้ยวหยุดงานตั้งแต่ไปเที่ยวก็สิบวันเนาะค่ะ อาทิตย์ที่แล้วเปรี้ยวก็หยุด อาทิตย์นี้อีกค่ะ ก็สี่อาทิตย์รวมกันพุ่นละค่ะ <laughs> ก็ขาดรายได้อยู่นะคะ คือสุขภาพเฮาบ่ดีเนาะ เฮาก็ต้องเอาสุขภาพก่อน โอ้มองเห็นบ่เป็นหยังเปรี้ยวจังใส่ถุงมือ เพราะว่ามันแตกใส่มือแบบนี้นะคะ แล้วมันสิล้างบ่ออก เวลาเฮาไปเฮ็ดงานนวด ลูกค้าเห็นมือเฮาดำ เล็บเฮาบ่สะอาดจังซี้ค่ะ มันก็มันบ่ดีนะแม่ค่ะ เปรี้ยวก็ต้องถนอมมือเจ้าของ ให้เบิ่งสะอาดสะอ้านตลอดเวลาจังซี้นะคะ แล้วเป็นไข้หวัดเฮาก็ต้องหยุดอยู่บ้าน เพราะว่าบ่อยากให้ไปติดลูกค้าจังซี้นะแม่ค่ะ ลูกค้าผู้เฒ่าแล้วจังซี้นะ มานวดร้านเปรี้ยวหลายผู้เฒ่า เปรี้ยวบอกว่าเปรี้ยวเป็นไข้หวัดเด้อ เปรี้ยวเลยบ่ไปว่าจั่งซี้ โทรมาหาเปรี้ยว อั่น สิมาซื้อบัตรของขวัญ แต่ว่าเปรี้ยวบ่ไป เพราะว่าเปรี้ยวเป็นไข้หวัด เปรี้ยวว่าจั่งซี้ เปรี้ยวก็ว่าอั่น พุ่นน่ะทุกคนเอาซ้อนบ่ เปรี้ยวว่าซื้อทางอินเทอร์เน็ตเด้อ เปรี้ยวว่าจั่งซี้ <laughs> อินเทอร์เน็ตก็บ่มีดอกฉันบ่โมเดิร์นปานนั้นเพิ่นว่า <laughs> ลูกชายฉันเกิดวันอาทิตย์ หมู่เปรี้ยวคนสวีเดนเนาะค่ะ ลูกชายอั่น ลูกชายเพิ่นเป็นหมู่เปรี้ยว บัดนี้เลาก็เป็นลูกค้าเปรี้ยวมาหลายปีแล้วล่ะ เพิ่นเห็นลูกชายเพิ่นมักมา มานวดนำเปรี้ยว เพิ่นก็เลยอั่นสิซื้อบัตรของขวัญให้ลูกชายเพิ่น เพื่อนบ้าน เปรี้ยวแอบเพื่อนบ้าน เปรี้ยวแอบเพื่อนบ้านนะคะทุกคน มันเบิ่ง <laughs> เก็บจำนี่กิน มื้อนี้เขาว่าอากาศจะร้อนแฮงนะคะ ลูกค้าก็โทรมาส่งข้อความมาหาเปรี้ยวเมื่อวาน ผู้เฒ่าลางคนน่ะเพิ่นนึกว่าเปรี้ยวเปิดร้านใช่ไหมคะ เพราะว่าร้านเปรี้ยวนี่ถ้าลูกค้าประจำเขาสิรู้ใช่ไหมคะว่าต้องส่งข้อความหาเปรี้ยวแล้วก็อ่านัดมารับบัตรของขวัญจังซี้นะเพิ่นสิซื้อของขวัญเดี๋ยวให้เบิ่งก่อนเด้ออาทิตย์นี้ฉันสิหายไข้หวัดบ่ถ้าฉันสิหายไข้หวัดวันพฤหัสวันศุกร์ฉันสิอยู่ร้านเพราะว่าลูกชายฉันเกิดวันอาทิตย์ถ้าเธอบ่ทันให้หายดีเดี๋ยวฉันมาอาทิตย์หน้าก็ได้บ่เป็นหยังดอกให้ของขวัญซ่าแน่วันสองวันคงบ่เป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนเปรี้ยวหยุดมาได้สองอันตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วเปรี้ยวว่าจั่งซี้นี่อาทิตย์ที่สองเปรี้ยวบ่อยากไปอยู่ร้านถ้าสมมุติว่าเฮาเป็นไข้หวัดจังซี้นะคะมันจะไปติดลูกค้าเฮาก็ต้องบ่แม่นว่าเฮาอยากได้แต่เงินเราบ่คำนึงถึง สุขภาพของคนอื่นจังซี่นะแหมค่ะเดี๋ยวเลยว่าถ้าอยากได้ก็ส่งเดี๋ยวเปรี้ยวสิส่งความบอกหรือว่าโทรบอกเด้อว่าถ้าเปรี้ยวหายดีแล้วเดี๋ยวว่าจังซี่นะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคน ไปเที่ยวกับม่วนกลับมากับป่วยกับไข้เฮาก็ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของบ่แม่นว่าสิคิดนำแต่เงินเงินน่ะเป็นสิ่งที่สำคัญเด้ทุกคนแต่ว่าถ้าสุขภาพเฮาบ่ บ่แข็งแรงนะคะไปเฮ็ดงานมันก็ยิ่งเป็นหนักตอนที่เปรี้ยวเป็นวัยรุ่นน่ะทุกคนเปรี้ยวเป็นพนักงานเนาะเป็นลูกน้องคนเฮาเจ็บเฮาไข้เฮาป่วยเฮาก็ต้องเฮ็ดงานเหมือนคล้ายๆว่า ขาด ขาดสายล้าดูจังซี่เขาก็จะแบบ เพ่งเล็งเขาได้จังซี่นะไหมคะ เปรี้ยวเคยนะไหมคะป่วยก็ยังต้องนวดลูกค้าแล้วแบบเปรี้ยวรู้สึกแย่มากเพราะว่าเป็นเจ้าของร้านตัวเองเปรี้ยว เปรี้ยวบ่เฮ็ดงานเลยค่ะเพราะว่าเฮาต้องเอาถนอมสุขภาพก่อนเพราะเป็นอีหยังมาเฮาก็ต้อง ต้องรับผิดชอบตัวเองนะคะทุกคนเบิ่งเพิ่นสิให้ทุกคนเบิ่งทุกคนรู้จักอันบักแข้งโปะบ้านเฮาน่ะแหมภาษาอีสานเขาเอิ้นเนาะ อยู่เมืองนอก เขาสิแกะเป็นหน่วยมาดีๆเด้ค่ะอยู่ห้างอีกาเนาะเขาก็ขาย อัน พิสพิซซอรี่แบร์แฟนเปรี้ยวแล้วไปซื้อมาให้ เปรี้ยวตั้งแต่เปรี้ยวเป็นไข้นะคะทุกคนเปรี้ยวบ่ค่อยหิวข้าวเปรี้ยวสิหิวผลไม้ คือร่างกายเฮามันหิวผลไม้นะแม่ค่ะเปรี้ยวก็เราซื้อมาให้เปรี้ยวทั้งบักม่วงทั้งกีวีทั้งบักส้ม อืมหวาน ตอนสมัยเปรี้ยวเป็นเด็กน้อย เปรี้ยวไปเลี้ยงงัวกับตา เปรี้ยวไปกินดูไปเก็บกินดีดีทุกคน ทุกคนรู้จักหรือเปล่าคะหมากอันเนี้ย มาแข่งโปะที่เขาเอิ้น <laughs> ภาษาอีสาน เปรี้ยวบ่รู้นะแม่ค่ะแต่ภาษาสวีเดนเขาเอิ้นว่า พิซอรี่ พิซอรี่ <laughs> นะคะทุกคน <laughs> มาแข่งโปะอืม อืม ข้างในเป็นเมล็ดน้อยๆแบบหวานๆสมๆอร่อยอร่อย อยู่ในเมืองนอกต้นของเขาใหญ่มากเลยค่ะทุกคน อืม นี่ค่ะทุกคน ผสมซ่า แซ่บหลายมาจากทางอเมริกาใต้ค่ะทุกคน ซีดแอฟริกาโอ้แอฟริกาใต้ <laughs> ขอโทษหลายๆนะคะ บ่ค่อยได้เฮ็ดวิดีโอโดนแล้วมันเป็นแบบเว้าอีหยังก็แปลกๆแน่นะคะจะต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ <laughs> นี่ค่ะแฟนซื้อมาให้กินอ่าอยู่เมืองนอกค่ะถ้าเฮาเป็นไข้เป็นหวัดเนี่ยเขาสิให้กินผลไม้หลายๆเพื่อที่เฮาสิได้วิตามินนะแม่ค่ะเพื่อก็กินทั้งวิตามินทั้งน้ำบักนาวนะคะ กินน้ำอุ่นหลายบ่ได้เด้อค่ะเพราะว่าคอเฮามันสิแห้งนะแม่คะแห้งไอแห้งๆเปรี้ยวก็เริ่มไปในทางที่ดีขึ้นไปกินทิฟฟี่สองเม็ดแล้วค่ะอ่าไปค้นเจอปกติยาไทยเนี่ยถ้าแฟนเปรี้ยวเห็นแล้วสิขนถิ่มแล้วบ่อยากให้เปรี้ยวกินเพราะว่าออกข่าวหลายจังซี่นะคะ มาอยู่ในเมืองนอกร่างกายเฮามันเปลี่ยนไปธาตุในร่างกายเฮามันเปลี่ยนไปจังซี่นะคะยาไทยบางชนิดก็บ่ได้ซอยเฮาได้เด้อค่ะเฮาต้องกินยาประเทศเขาจังซี่นะแม่ค่ะเลือดลมในร่างกายเฮามันก็เปลี่ยนจังซี่แต่เปรี้ยวแบบว่าบ่ไหวอีหลีกินยาอยู่นี่กว่าจะหายไปไปค้นนะคะเจอสองเม็ดจักบ่รู้ว่าหมดอายุไป เปรี้ยวก็เลยกินไปเมื่อวานเม็ดนึงแล้วก็มื้อนี้เม็ดนึงนะคะจะเริ่มดีขึ้นนะคะ โอ้ยเปรี้ยวบ่ไหวอีหลีค่ะบ่ซั่นบ่มีแฮงไปทำงานดอกค่ะ เปรี้ยวก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของเปรี้ยว เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย